สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนะคะ คุณครูสาวสุดสวย สวยบ่สวยกะเบิ่งหน้าเอาละค่ะ ได้ส่ำนี่ล่ะ บ่ได้แต่งหน้าพร้อม มื้อนี้มาอยู่กับสวนผักนะคะ แปลงเกษตรของคุณครูค่ะ เฮามาเริ่มต้นนะคะ ในการลงแรงนะคะ ก่อนเฮาสิเว้าหลายยายห่างไปกว่านี้ เพราะว่าสิเฮ็ดคลิปขึ้นมานี่ เพื่อสิได้ซอยกันซี้ทางกันนะคะ ว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดชีวิตครูจั่งสิรอดพ้น ผู้ใดก็เว้าแต่พื้นครูบาอาจารย์เนาะค่ะเนาะ ว่าคุณครูก็เป็นหนี้จั่งซั้นเป็นหนี้จั่งซี้ ใช้บ่ฮู้จักระมัดระวัง ใช้บ่ฮู้จักโตเจ้าของ โอ้ย ฟังเขาเจ้าเว้าไปก็ท้อแท้รันทดใจเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาย่างอยู่ในสวนค่ะพี่น้อง สวนน้อยๆ ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 3 ไร่นะคะ แปลงตรงนี้อยู่ในแปลงข้าวโพดค่ะ สมัยแต่กี้พ่อแม่บอกปลูกข้าวโพดก็ปลูกแต่ข้าวโพดค่ะ แต่ดิฉันค่ะ ฉีกกฎนอกตำราค่ะ เบิ่งต้นข้าวโพดของฉันนะคะ ต้นข้าวโพดบ่พอ ปลูกผักชีลาวไว้พร้อมค่ะ นะคะ ก่อนหน้านั้นฉันปลูกผักกาดไว้ หลกถิ่มไปแล้ว โอ้ หลกกินไปแล้วนะคะ ฝั่งทางนี้คือกันค่ะ มีต้นข้าวโพด มีต้นผักกวางตุ้งค่ะ เห็นบ่คะ ในแปลงแปลงหนึ่งใส่พื้นที่มันคุ้มค่า เพราะมันเป็นไม้ล้มลุกค่ะ ปลูกแล้วมันก็ตาย ฮอดเวลาฮอดยามมันนะคะ พี่น้องเอ้ย คันสิเว้าพื้นความเป็นหนี้ เริ่มเป็นมาแต่ปี พ.ศ. ใดวะติ ปีบรรจุเลยค่ะ พี่น้อง สมัยแต่กี้เนาะ บรรจุนี่เขาบรรจุอยู่ สสจ. สามัญศึกษาจังหวัดค่ะ ดิฉันเป็นครูมัธยมนะคะ บัดที่นี่ย่างเข้าไปบรรจุ เขาก็ซี้บอกว่า นั่น นั่น คันอยากได้เงินนั่น ย่างเข้าไปโลดลา ย่างเข้าไปโลดลา อยากได้เท่าใดไปเขียนเอาว่าซั่น ภาษาเขียนก็ได้เงินออกมานะคะ เข้าไปสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์ตั้งแต่มื้อแรกค่ะ ของการเป็นครูค่ะ ปี 2545 ตอนนี้ปี 63 ค่ะ 19 ปี พี่น้องเอ้ย สหกรณ์หม่องใดมีให้ครูกู้ เหลือแต่กับระเบิดล่ะค่ะ ที่บ่ทันได้กู้นะคะ นั่นเป็นที่มาที่ไป หลายเติบค่ะพี่น้อง ตอนนี้ยิ่งดิ้นยิ่งพัน ยิ่งดิ้นยิ่งทุรนทุรายเนาะค่ะเนาะ ดิฉันก็เลยคิดว่า เอาชีวิตเกษตรกรนี่ล่ะ มาเป็นพื้นฐานก่อน เพราะว่าชีวิตมนุษย์มันต้องดำรงชีวิตด้วยการกินก่อนแม่นบ่ คันเฮาบ่มีข้าว บ่มีน้ำ บ่มีอาหาร ก็อยู่บ่ได้ กำลังใจเฮาก็ท้อแม่นบ่คะ ฉันก็เลยเป็นคนมักเกษตรแต่น้อยแล้วล่ะนะคะ เกิดในไฮ่เกิดในนาค่ะ บ่เคยเฮ็ดนาดอกค่ะ ปู่ย่าเพิ่นบ่ได้พาเฮ็ด ฉันนี่ล่ะเป็นบุกเบิกของตระกูลค่ะ ก็เลยมาลองเฮ็ดเกษตรเบิ่งค่ะพี่น้อง ตอนนี้พาพี่น้องย่างชมทัวร์สวนไปรอบๆ ก่อนเนาะ ตอนแรก มีหยังที่ฉันมักกินฉันปลูกไว้เบิดค่ะพี่น้อง อันนี้หมากน้ำเต้าค่ะ นะคะ หมากน้ำเต้า ฉันก็บ่กินอีกละ ปลูกไว้ให้มันเป็นเครือ เอาไว้ถ้าไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานค่ะ คอกหม่องนี้ก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้ค่ะพี่น้อง นะคะ เหลือก็เอาไปขายนั่นล่ะ เหลือบ่จักโตดอกค่ะตอนนี้ เพราะว่านี่มันอยู่ในท่งเนาะ บ่ได้อยู่ในหมู่บ้านค่ะ ก็ปลูกไปตามที่มีเนาะ เฮาเป็นครูบาอาจารย์แม่นบ่ค่ะ เวลาเฮาก็สิได้มาแต่เสาร์อาทิตย์ หรือไม่ก็หลังเลิกเรียน งานก็หลายหลายค่ะพี่น้อง ผอ. ก็มีแต่ใช้ ใช้ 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 <laughs> ใช้ฉัน ใช้จนแหล่ ใช้จนดำ ใช้จนอ้วน ใช้จนจ่อยพุ้นล่ะ อีหลี โตจริงบ่จ่อยดอกค่ะ อ้วนเติบหนึ่งล่ะ เพราะว่ากินดีอยู่ดีเหลือเกิน เป็นทุกข์บ่คะ เป็นหนี้นี่ ทุกข์เนาะพี่น้องเนาะ ฉันก็ทุกข์คือกัน แต่เก็บความทุกข์ไว้ในใจ บ่ปากให้ผู้ใดเว้า บ่ปากให้ผู้ใดฟัง บ่เว้าให้ผู้ใดฮู้นะคะ ก็มาอยู่จั่งซี้ล่ะ พักผ่อนผ่อนคลายค่ะ นี่ บักหอมค่ะพี่น้อง มาหลกเอาไปกินนะเด้อค่ะนี่ ค่ะ มาหลกเอาไปกิน บ่ได้ขายดอกค่ะช่วงนี้ บ่มีเวลาขาย งานราชการก็หลาย ช่วงโควิดอีกพี่น้องเอ้ย ทั้งเบิ่งเด็กน้อย ทั้งเว้ากับเพิ่น ทั้งดูแล อุ้ย พี่น้อง บักม่วงปลูกไว้หว่าง 3 ปีแล้ว 3 ปีที่คิดได้หลังจากมีหนี้หลักล้านเด้พี่น้อง ก็ปลูกตอนมันเป็นหนี้นี่ล่ะ คันเบิดหนี้แล้วมาปลูกมันสิบ่ทันได้กิน ปลูกไปพร้อมๆ กัน แล้วก็เลี้ยงปลาไว้ค่ะ ปล่อยปลาสี่ชนิดค่ะพี่น้อง ปลาดุกเนาะ มันใหญ่ไว ปลาเข็งนะคะ ไตรขะแยง ภาษาเขมรเขาว่าไตรขะแยง ไตรกรันนะคะ ไตรปะตัว ปลาค่อนี่ปล่อยบ่ได้ค่ะพี่น้อง มันเกิดเองตามธรรมชาติ จะมันลอยมาแต่ไส สัวปลาน้อย สัวปลาแน่ฉันเบิด ซ่างมันเถาะ วัฏจักรของชีวิต มีบักพร้าว นี่ล่ะค่ะ ผลไม้พื้นบ้าน บ่ได้ปลูกหมากทุหลอกทุเรียน บักเงาะ บักลำไยกับเขาดอกค่ะ ปลูกในที่ประเทศไทยมันปลูกได้ง่ายนี่ล่ะ บ้านฉันก็ภาคอีสานแม่นบ่ ฉันก็บ่ไปปลูกแล้ว อยากกินทุเรียนก็ไปจันทน์พุ้นแหล้ว แม่นบ่ค่ะ ไปภาคใต้ หม่องเพิ่นดินดี ดินดำน้ำซุ่ม บ้านเฮาอีสานแห้งแล้ง แต่โชคดีเด้อค่ะ อยู่หม่องนี้ในหลวงเพิ่นเฮ็ดให้ เป็นชลประทานค่ะ ปลูกได้เบิดปี มณีศาสตร์ค่ะพี่น้อง นี่ก็กล้วยน้ำหอมค่ะพี่น้อง เฮาบ่มีเงินเนาะเป็นครูเนาะก็มีอยู่นั่นแหล้วค่ะเงินเดือนเขาก็จงไว้อยู่ 30% ติแต่กี้หาเกี้ยงตับ ฟังแต่ฉันบอกว่าหาเกี้ยงตับ นะคะ <laughs> มันสิเกี้ยงซ้ำไหนคะ นี่ย่างชมสวนค่ะตอนแรกนะคะเดี๋ยวดิฉันสิบวกตัวเลขให้เบิ่งค่ะ ว่าคนเป็นครูนี่ โอ้นี่กล้วยน้ำหอมค่ะ คนเป็นครูเงินเดือนซ้ำนี่สตาร์ทซ้ำนี่ ซื้อรถแล้วเฮ็ดบ้านแล้ว ดูแลพ่อดูแลแม่ดูแลเจ้าของฉันโสดเนาะค่ะเนาะ นี่อยู่ผู้เดียวเนาะ มีแต่แม่กับหลาน นะคะหลานสาวผู้เดียว ก็บ่ได้ใส่ใจอย่างที่ฉันที่มีเงินดูแลเพิ่นเลยค่ะจักฉันเอาเงินไปใส่เบิด ว่าเอาเจ้าของลงทุนเนี่ยล่ะ มันน่ะขาดทุนเนี่ยล่ะพี่น้องเลยมาเริ่มต้นใหม่ เอาเป็นว่าตอนนี้ให้ฮู้กันทักทายกันเบื้องต้นกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวย่างชมไปเรื่อยค่ะ ย่างชมไปเรื่อย <coughs> บรรยากาศอยู่สวน กระเทียม <coughs> ต้นกระเทียม อันนี้กระเทยค่ะกระเทยเบา <laughs> ผักบุ้ง พ่อหลวงเพิ่นว่า เฮ็ดไว้แต่พอมีพอกินให้ทำมาหากิน แต่กี้ฉันคิดบ่ตกดอกคำนี่ทำมาหากินจบไปทำมาหากินนะลูกบอกนักเรียนเด้ บัดเจ้าของดิ้นเพราะตายไหมคะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เปิดร้านนั่นร้านนี่ร้านหมูกระทะเปิดบาร์ร้านขายเหล้า ขายของขายส่ง รับของมาขายไปโอ้พี่น้องเอ้ยธุรกิจขายตรงขายตอกโอ้ นะคะเฮ็ดมาเกือบเป็นโอ้ นับบ่ถ้วนนะคะโครงการ <laughs> ย่อยๆนะคะเป็นร้อยนะคะ ไปใส่บ่รอดค่ะพี่น้องจมไปอีกจมตื้มไปอีกค่ะบ่ได้ลงทุนหลายค่ะหากเสียเวลาไปมองนั้นหลาย นะคะจนมาฮอดว่าเฮาทำมาหากินคือพ่อหลวงว่าคือเฮ็ดไปแล้วก็กินทำแล้วก็กินเนี่ยเขาเอิ้นทำมาหากินพ่อหลวงว่าแค่นี้เองชีวิตเนาะ เฮาบ่ต้องไปอีหยังมากมายเลยค่ะ นะคะ มื้อนี้ฉันก็มาพาพี่น้องมาจมให้ฟังค่ะพี่น้องที่มาที่ไปของคนเป็นหนี้เขาต้องเริ่มต้นจากการลงมือก่อนเลยอันดับแรกค่ะ อยากกินหยัง ปลูกไปเลยค่ะ มันบ่แพงหรอกค่ะพี่น้องเบี้ยผักนี่ ซื้อมานี่บ่ฮอดร้อยเด้ค่ะนี่ แถวนี่ บักเขือเทศนี่แถวนี่100เลยค่ะนี่สองแปลงนี่100เดียวซื้อเบี้ยมาเลยค่ะบ่ต้องมาพอเฮาบ่มีเวลาเป็นครู พอสิว่าเฮาบ่สอนเฮาสิลงมาเฮ็ดแต่เวียก นะคะ แล้วก็มาปลูกค่ะ นี่ก็แปลง ผักนี่ก็ 50 บาทค่ะ เบี้ยมันนะคะ 50 บาท ปลูกแต่พี้ฮอดพี่น้อง สุดแปลงปัดนะคะ ใส่ข้าวโพดไป แปลงนี้ก็เป็นคะน้านะคะ แปลงนี้ก็เป็นผักกวางตุ้งนะคะ แปลงนั่นก็เป็นผักชีลาว ผักบุ้ง หอมเปรย์ หัวหอมกระเทียมไป ปลูกไปจนแล้วเลยค่ะ นะคะ อันนี้เป็นไม้ล้มลุกเนาะ อันนี้มันเป็นแปลงชลประทานค่ะพี่น้อง อันนี้แปลงคูนี่ บ่มีสปริงกอกสปริงเกอร์กับเขาหรอกค่ะพี่น้อง บ่มีเงินซื้อ เป่งน้ำเข้ามาแต่คลองน้อยนะคะ ก็ไหลมาตามคลองจังซี่ค่ะ ไหลมาตามคลอง ไหลมาตามคลองจังซี่ค่ะ ค่ะ รถยนต์ก็บ่มีขี่หรอกค่ะพี่น้อง ถูกยึดไปเบิดหรอก เหลือแต่มอเตอร์ไซค์น่ะ จ่งไว้คันหนึ่ง ให้พอได้ขี่ไปโรงเรียน พอได้ขี่มาไฮ่มานามาสวนเนาะ นะคะ นี่ 3 ปีค่ะ 3 ปีที่ฉันบ่ทันได้เบิดหนี้นะคะ เพราะว่าหนี้เฮาหลาย เฮาลงทุนหลายแม่นบ่ หนี้เฮาก็หลาย เฮาเฮ็ดหลาย เจ๊งหลายเนาะ ก็เลยมาคิดเฮ็ดจั่งใดจั่งสิรอดพ้นนะคะ นี่ปลูกบักถั่วดินค่ะ นี่ฝั่งทางนี้ปลูกขายค่ะ ทางนั้นปลูกไว้ถ้ากิน ทางนี้ปลูกไว้ถ้าขาย รอบสวนน่ะก็เป็นต้นกกบักพร้าวน้ำหอมค่ะ บ่ทันได้ใช้หนี้หลายปานใดดอกค่ะพี่น้องนี่ อันนี้พอได้ใช้หนี้อยู่นี่ 3 เดือน 20,000 30,000 3 เดือนนะคะ จักสิได้ 2-3 หมื่นนะคะ บ่แม่นว่าเดือนละหมื่นเด้ ก็พอได้อยู่ได้กินหนึ่งล่ะ เฮาบ่ต้องซื้อกับข้าวกับน้ำกินล่ะ ประหยัดลงมานะคะ ส่วนหนึ่ง บอกตรงๆนะคะ เงินเดือนตอนนี้ก็เติบหนึ่งล่ะ โอ้ คันว่าเป็นนักการเมือง คันเงินเดือนมันเหลือเต็มเนาะพี่น้องเนาะ มันสิส่ำใดเนาะ 2 เดือนนี่ก็เฉียดๆพุ้นละ เลขศูนย์ห้าโตพุ้นละพี่น้องนะคะ แต่ตอนนี้ก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันเป็นแต่ตัวเลขอันสวยหรูเท่านั้นนะคะ เงินแม่นเขาหัก 30 เปอร์เซ็นต์ไว้ เฮาก็ต้องไปจ่ายข้างนอกอยู่ดีค่ะพี่น้องนะคะ ก็อยู่ไปนะคะ ยามนาก็เฮ็ดนาค่ะ แปลงนี้ค่ะ นี่ล่ะครบสูตรเลย ปลูกผัก เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา เฮ็ดนานะคะ เฮ็ดสวน เฮ็ดไฮ่ ครบพอดี 3 ไร่นะคะ เฮาพ้อกันดูๆเนาะพี่น้องเนาะ เบิดหนี้ตอนไหนสิบอกพี่น้องเลย สิฟ้าวไลฟ์ให้พี่น้องเบิ่งเลยค่ะ อันนี้เฮ็ดมา 3 ปีบ่ทันได้ลุหนี้ แต่เบาบางลงค่ะ เบาบางลงนะคะเนาะ ค่ะ พบกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ